อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องของเนื้อหมูมีประชาชนหลาย ๆ คนเลยฮะร้องเรียนไปที่สายด่วน 1569 เรื่องของราคาหมูที่บอกแพงเกินจริง
แต่มันแพงจริงเค้กแพงจริง แพงจริง
เนื้อหมูพวกไหล่สะโพกนะฮะในตลาดสดณตอนนี้มันเพิ่มระดับสูงอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมา
โลเท่าไหร่
คือไปราคาหมูหน้าเขียงตอนนี้ในราคาที่กิโลกรัมละ 160 บาทถึง 165 บาท
เออจริง
เป็นราคาที่ปรับขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาจนถึงณบัดนาก็ยังราคานี้อยู่
เออ
และก็ยังมีแนวโน้มว่าจะปรับขึ้นเรื่อยๆ แนวโน้มลดลงเนี่ยยังไม่มีเลย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็เลยโทรไป ที่สายด่วน 1569 ของกระทรวงพาณิชย์นะ แล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะมีการไปตรวจสอบหาราคาเนื้อหมูเอ๊ะมันแพงขึ้นมาได้อย่างไร
อืม
ทีนี้เขามีการคาดการณ์กันว่าสาเหตุที่ราคาหมูมันปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจเกิดจากปริมาณหมูเข้าสู่ตลาดมันเข้าสู่ตลาดไม่ได้เพิ่มขึ้นน่ะป้าจอย
ก็เลี้ยงหมูไม่ได้ผลคืออย่าลืมว่าตอนนี้ยังช่วงหน้าร้อน
ครับ
หมูเด็กอ่ะหมูเล็กๆอ่ะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะเค้กเอามาสมมติเลี้ยง100 ตัวมันอาจจะรอดแค่80 ตัว
มันมีผลด้วยใช่ไหมว่า
มีผลความร้อนทำให้หมูเครียดพอหมูเครียดหมูมันก็ไม่กินพอหมูไม่กินมันก็ไม่ได้เนื้อไงน้อง
อ๋อ
แล้วยิ่งอากาศร้อนมันโตช้า
นี่นะบอกเลยเจ้าของฟาร์มหมูนะเปิดปากตลาดให้หมูคุณดูสิ
เออ จะได้ขำหมูจะได้ไม่เครียด
<laughs> จะได้เพิ่มเนื้อ
แต่หมูจะขอฆ่าตัวตายไปเลย <laughs> ไม่
<laughs> ก็
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะฟาร์มสมัยเนี้ยเขาใช้พวกอาหารสำเร็จรูป
มันก็เดือดร้อนเนาะ ฮะ
มันต้นทุนมันก็สูงขึ้นอีกดิ
ใช่
แล้วพันธุ์หมูสมัยนี้มันไม่ได้แบบเพาะเลี้ยงกันได้เองเขาก็มีแบบ โคต้ามีอะไรอย่างเงี้ยเค้กเดี๋ยวลองฟัง
ครับ
pig board หรือว่า บอร์ดหมู
คณะกรรม
<laughs> pig board
การพิจารณาราคาเนื้อหมู
แต่ว่าราคาแพงจริงๆ
ใช่วันนั้นเมื่อวันศุกร์หรือวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
ที่น้องทำกับข้าวน้องเสียตังค์เท่าไหร่
ใช่ไปซื้อเนื้อหมูที่ตลาดบางกะปิมากระดูกอ่อนอ่ะ
เออ อ่า
กิโลกรัมละ180 บาท
อ่า
เคยซื้อก่อนอันนี้กิโลกรัมละ150
ใช่ใช่คือมันขึ้นขึ้นขึ้นไม่ลงเลยและอีกอย่างหนึ่งนะอย่าลืมเรื่องของค่าครองชีพ
ครับ
เงินเฟ้ออีกอะน้ำมันขึ้นอีกอะแก๊สขึ้นอีกล่ะสารพัดทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยแล้วท้ายที่สุดใครเป็นคนจ่ายผู้บริโภค
เพราะฉะนั้น
ก็ไม่กิน
มันก็ขึ้นตามราคาของมันก็อย่าไปกินกินผักกินหญ้า
เฮ้ยฉันไม่กินฉันกินของถูกฉันกินของถูกไม่กินหมูเลยร่างกายไม่ตายนะจ๊ะ
ใช่ฮะ
กินไข่กินผักกินข้าวอิ่มแล้ว
ใช่
พอเพียงพอเพียง
ใช่